สวัสดีครับวันนี้เราก็มาสอนตัดคลิปแบบชิวๆนะครับ แล้วก็ต้องมีสองแอปนี้นะครับ ตัดแอปนี้ก่อนปึ๊บ กดตรงบวก แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการ ผมก็จะเอาเป็นอันนี้นะครับ เฮ้ยเนี่ยนี่ แม่งเลือกวิดีโอกันตัวนี้ แล้วกดตรงนี้เลือกเอาเพลงนะครับ ปึ๊บ เลือกจังหวะที่เราต้องการจะเต้น แล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับ เสร็จแล้วนี่ ตัดคลิปแบบเพลินๆชิวๆนั่นแหละครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขยายเข้า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตัดเพลงออกปึ๊บ ปรับแสง ทำให้คมชัด ยี่สิบ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วกดบันทึก ส่งออกเลย แอปตรงนี้นะครับ เข้าไป แล้วกดบวก กดไปเลย ดูที่เราต้องการจะตัดที่เราบันทึกมาที่แอปเมื่อกี้ นี่ เดี๋ยวลดเสียง มาร์กเบสเลยครับ นี่ มาร์กเบสเลย มาร์กเบสชิวๆ มาร์กเสร็จ ก็กดแยกเลยครับ แยก แยกให้หมดเลย จังหวะที่เราต้องการ ถ้าถึงสามร้อยไลค์ก็จะมาสอนนะครับ สอนอีก พอเราแยกเสร็จก็จะมาแรกนะครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์กระเบื้อง นี่นะครับ เลื่อน ตัวทีนี่กดเลย เปิดตรงนี้ แล้วก็ปรับ กด mark mark ปุ๊บ ด้านหลังผมก็จะเอาพันเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาพันหกสิบห้า แล้วแต่ใครจะปรับเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะปรับประมาณนี้ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ดึงขึ้น นี่ก็ดึง แล้วก็เลื่อนมาด้านหลัง แล้วก็ปรับลงมา ก็จะประมาณนี้ แล้วก็หาเอฟเฟกต์ ตรงนี้นะครับ นี่ กดเลย ปรับสุดหมดเลยครับ อันที่สอง mark นี่ผมก็จะปรับสามห้าศูนย์ ห่วยสามห้าศูนย์เดี๋ยว ห่วย นี่สามห้าศูนย์แล้วลากไปหลัง <coughs> ทีนี้ก็ สองจุดสามแปดนะครับ แล้วก็ลากไปทางหลัง แล้วมากดตรงนี้ แล้วก็ดึง ดึงนี่นะครับ แล้วก็ย้อนกลับ อันที่สาม mark mark ดึงไปสุด ด้านหน้าก็จะ ปรับลงสุดเลยนะครับ แล้วก็ลากไปให้สุด แล้วก็ตรงนี้ ก็ดึงขึ้น นี่นะครับ มันก็จะปรับประมาณนี้ นี่ เอฟเฟกต์ต่อไปก็ปรับโทนสี นี่นะครับ เข้าไปเลย เลื่อนตรงนี้มาสุดเลยครับ แล้วที่สองก็เลื่อนมาสุด แล้วเราก็ปรับตามใจชอบ ผมก็จะปรับ ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ ต่อไป เอฟเฟกต์ตัวนี้เจอละ นี่ เป็นบ่าวะ นี่ กดเลย แล้วก็ปรับ มาร์ก นี่ สุดเลย เราดึงมาด้านหลังนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ปรับศูนย์ เท่านี้แหละครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เรากดคัดลอก กดตรงสามจุด แล้วก็ตัว ซี โอ อะไรนี่แหละ กดเลย นี่ วางทุกอันเลยครับ P A S T E กดวางเลย วางทุกอันเลยครับ หน้าจอมันยังก็กระพริบฟานเครื่องสีพัง <laughs> ยังสอนตัดคลิปอยู่ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่เห็นหน้าจอ เครื่องมันจะพังแล้ว จะมันเป็นอย่างบู ขออภัยด้วย ใครชอบก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ วางให้หมดเลย ตัดตาซ้ำนี่เครื่องยังที่ไปแล้ว พุ่นน่ะกระพริบอยู่ โอ้โห โคตรรวน ถ้าว่าตัดเวอร์นี่แฮงสิคักแนว คือกระพริบวะ นี่นะครับ พอเราฟังเสร็จ ก็เลื่อนมา นี่เท่แล้วนี่ เลื่อนเลื่อน นี่นะครับ แล้วกดปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ เลื่อน ผมก็จะเป็นยี่สิบนะครับ แล้วแต่พวกคุณเลยว่าจะเอาเท่าไหร่ นี่ ปรับสลับกัน ที่ใครอยากขยายก็ขยาย ตรงนี้ นี่ แล้วแต่ที่ปรับเท่าไหร่เร็ว อืม เลื่อนหาจังหวะที่เราต้องการ ผมก็จะเอานี้นะครับ ประมาณนี้ พอตัดเสร็จนะครับ เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เครื่องมันรวน ตัดเยอะไม่ได้ เครื่อง เครื่องไม่ค่อยดี เอาใหม่ เก็บเงินซื้อเครื่องใหม่อยู่ เครื่องผมกาก นี่นะครับ เลือกเอฟเฟกต์ ผมจะเอาเป็นกระพริบ นี่กระพริบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ กดเลย ปรับเลย ตามใจชอบ แล้วถ้าจะปรับอะไรเลยนะครับ ปรับตามใจชอบเลย ผมจะมาเอามานี้ แล้วก็ ทำให้มันไหล กระเบื้อง เลื่อนลงมาสุด นี่นะครับ กด ปึ๊บ มาร์กเลยครับ
ไปตักน้ำมาเขาเจ้า อาบกับพูดต้องแรงต้องแรง
แล้วก็เลื่อนไม้มันสุด
มาคุณหูจักมาให้เจ้าหูจักเอาห้ำไปไป
บอ นี่นะครับ มันก็จะไหลประมาณนี้ ก่อนจะคัดลอกปิดตรงนี้ก่อน ค่อยง่าย แล้วก็ C O P Y อะไรนี่ กดเลย แล้วก็มาเปิดทีหลัง เดี๋ยวมันจะไปหมด แล้วก็วาง วางตรงที่เราจะเอาเอฟเฟกต์ ผมก็จะวางตรงนี้นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ โคตรเท่ วางครับ ตรงนี้เอ้ยบ่แม่น ตรงนี้ วาง ใครมาเข้าใจก็ ขอโทษด้วย
บ้านเขาก็มาตายต่อกัน ทั้งกลางห้อง ใจได้ใจดีเนาะ
วาง
ก็เลยบอกกับจ้อยขนหินอยู่หันมาใส่นี่นะแบบ ดูว่ามันลม
แป๊บนึงอ๋อสอนตัดคลิปอยู่
เนี่ยแล้ว
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเอฟเฟกต์กันแรก กดคัดลอกตรงนี้ นี่ C O M ก็เลือกเอฟเฟกต์กำแพงมาวาง นี่ เปิด แล้วก็คัดลอกตรงนี้นะครับ ตรงที่ปรับสีนี่
เดี๋ยวนี้ว่าเขาจะไปทำไม
แล้วก็มาวางเลย นี่ แล้วกดตรงนี้แล้วก็กดบวกเอฟเฟกต์ เลื่อนหาตรงนี้นะครับ กดไป ไม่ต้องปรับอะไร นี่เท่านี้ก็จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายสอนทำกระพริบ ใส่กระพริบ นี่นะครับผมก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วกด S H A ปึ๊บ นี่ แล้วกดสามจุด ด้านบน แล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วกดนี่ กดไปเลย แล้วก็เลือกเป็นสีดำนะครับ นี่ แล้วกด นี่ บวกเอฟเฟกต์ เลือกกระพริบ เสร็จแล้วกระพริบ นี่นะครับ นี่ ปรับสุดเลย ก็จะได้ประมาณนี้ เลื่อนหาตรงที่เรา จะเอาใส่ แหลกเกิน ขยายได้นะครับนี่ เลือกเอาจุดที่เราต้องการจะใส่ โอ้แหลกเกิน นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอตัดเสร็จ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ บันทึกเลย ก็กดตรงนี้เลยนะครับ บันทึก
หมูหวาน
บันทึกไปเลย รอวันนี้
ผักหอมบัวอันนี้
แต่ผมก็จะตัดไปตอนเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ พอเราตัดเสร็จ ก็เข้าไป เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ กระตุกโคตรนุ่มเลย ว้าว โคตรเท่ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอน แบบรายละเอียด กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปหน้าต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ